สวัสดีนะครับผมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สามทุกคนนะครับผมก็อยู่กับครูแบงค์นะครับผมในรายชั่วโมงของวิทยาศาสตร์จริงๆอ่ะเออชั่วโมงเนี้ยเราปิดคลาสไปแล้วใช่ไหมครับผมแต่ว่านี้ครูแบงค์ก็จะมาทบทวนพร้อมกับชี้แจงเกี่ยวกับรายละเอียดของงานนะครับผมที่เราจะต้องทำกันนะครับผมอ่ะในงานทั้งหมดของวิชาคณิตศาสตร์นะครับผมก็จะประกอบไปด้วยดังนี้นะครับอ่ะเปิดก่อนอ่ะอย่างแรกเลยนะครับอย่างแรกเลยชิ้นงาน นะครับผมชิ้นงานชิ้นชิ้นงานความน่าจะเป็นนะครับผมชิ้นงานความน่าจะเป็นของเราเนี่ย ก็ไอ้พวกลูกเต๋าพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับผมไอ้พวกลูกเต๋าที่ทำกันมาพร้อมกับมีตัวใบนะครับผมใบแสดงความน่าจะเป็น ก็คือตัวแผนภาพต้นไม้นะครับผมที่เราที่เราได้ทำทำกันมานะครับผมอ่ะต่อมา ต่อมานะครับก็จะเป็นการสอบของตรีโกณการสอบตรีโกณมิติเนาะการสอบตรีโกณมิติที่เราสอบกันที่ครูแบงค์จะทำฉลากไว้แบบนี้นะครับผมทำฉลากไว้แล้วให้พวกเราเนี่ยนะครับเอ่อให้พวกเราเนี่ยมา เขาเรียกว่ายังไง มา อย่างว่าสุ่มเลขไซน์ไซน์สามสิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เซกหกสิบเท่ากับเท่าไหร่โคเซก สามสิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่อ่ะอันนี้ก็จะเป็นคะแนนรวมสิบคะแนนนะครับผมอ่ะ อันนี้ก็สิบคะแนนเหมือนกันรวมแล้วเนี่ยยี่ยี่สิบคะแนนแล้วนะ นะครับผมอ่ะสอบปลายภาค ไอสอบไม่ใช่สอบปลายภาคสอบกลางภาคนะครับผมอีกยี่สิบคะแนนอ่ะรวมเป็นสี่สิบคะแนนแล้วก็งานใน ไอ เอ ดี งานแบบฝึกหัดนะครับสามารถดูได้ที่ไหนสามารถดูได้ที่ ไอ เอ ดี Class นะครับผมอ่าถึงแบงค์จะซื้อเมาส์ปากกามาแล้วครูแบงค์ก็จะลายมือทุเรศเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะ อันนี้ก็สามารถดูได้ในได้ในที่ใน ไอ เอ ดี Class เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะงานนี้สามสิบคะแนนเนาะครับผมอ่ะก็จะมีอยู่ประมาณสักสิบวีคละมั้งถ้าครูแบงค์ไม่ผิดครูแบงค์เก็บงานเก็บการบ้านเก็บงานที่เป็นการบ้านแค่สิบวีคแล้วที่เหลือเราก็เรียนตามปกตินะครับผมก็พยายามไปดูว่ามีหน้าไหนเนี่ยครูแบงค์จะระบุไว้เลยว่าเนี่ยให้เรียนทำแบบฝึกหัด ที่หนึ่งหน้าเท่านี้เรื่องการหาค่ากลางของข้อมูลนะครับหน้าเท่านี้เท่านี้คือแผนภาพนี้นี่นี่นี่นะครับผมอ่ะ ไปดูมาว่ามีงานอะไรบ้างนะครับอ่ะเราจะมาดูข้อ ที่เราจะมาทบทวนกันวันนี้อันนี้ข้อที่เราจะชอบมีปัญหากันแล้วก็เออใน โอเน็ต เราก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับผมสำหรับคนที่จะต้องเรียนต่อในสายวิทย์คณิตเนี่ยเรื่องนี้จะต้องหลอกหลอนแล้วอีกไปอีกนานมากนะครับผมแล้วมันก็ ใช้ใช้เยอะมากสำหรับคนที่คิดว่าจะประกอบอาชีพวิศวะอะไรพวกนี้ครับผมผมวิศวกรพวกวาดรูปก็ใช้นะ จริงๆ เรื่องพวกนี้ใช้ใช้หมดนะครับผมขึ้นอยู่กับว่ามันจะไปอยู่ทางด้านไหนนะครับ พวกกรมสอบสวนคดีพิเศษ อะไรพวกนี้พวกพิสูจน์หลักฐานอะไรพวกนี้ใช้นะครับผมใช้เรื่องอะไรแล้วเห็นสามเหลี่ยมนี้ใช่ไหมมีมุมมีเหลี่ยมให้มีหาค่า x ค่า y แน่นอน อันนี้มันต้องอยู่ในเรื่องของตรีโกณมิตินะครับผมอ่าตรีโกณมิตินะครับผมอ่ะขั้นแรกกันเลยเนี่ยเราไปอ่านโจทย์ก่อนโจทย์ของเราเนี่ยเขาให้เราเนี่ยหาค่า x กับค่า y ใช่ไหมครับค่า x กับค่า y เราไปดูก่อนว่าในแต่ละมุมเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไร อันนี้คือมุมฉากใช่ไหมอันนี้คือมุมเซตาเซตาของเราเนี่ยนะครับเซตาของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวครูแบงค์เอาอันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับอ่ะอยากลบอ่ะเซตาหรือมุมหรือค่าองศาของมุมเนี่ยเซตาของเราเนี่ยก็คือหกสิบองศานะครับผมเราไปดูด้าน x ก่อนด้าน x เนี่ยเราจะเรียกว่าอะไร ตึงตึงตึงครูแบงค์คิดว่าทุกคนไม่น่าจะรู้อ่ะเรามาดูมุมที่มันง่ายที่สุดก่อนละกัน อันนี้เราจะเรียกว่าข้ามนะครับ ข้ามฉากอ่ามุมอย่างมุมด้านนี้เราจะเรียกว่าข้ามฉากนะครับผมว่าอะไรมันอยู่ตรงข้ามฉากพอดี เห็นว่ามันอยู่ตรงข้ามมุมฉากพอดีนะครับ เนี่ยตรงนี้เราจะเรียกว่าข้ามฉากอ่ะมีข้ามฉากต่อมาก็ต้องมีอะไรมีข้ามมุม ข้ามมุมก็คือมุมของมุมมุมอะไรมุมเซตานะครับผมข้ามมุมของมุมเซตาเนี่ยตรงข้ามมุมของมุมเซตาคืออะไรตัวด้าน y อันนี้เราจะเรียกว่า ข้ามนะครับผมข้าม ข้ามอะไรข้ามมุม ข้ามมุมในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าข้ามมุมเซตานะครับผมอ่ะมีข้ามฉากมีข้ามมุมแล้วก็ต้องมีอะไรมีด้านชิดนะครับ ชิดอ่าอันนี้เราจะเรียกว่าชิดมุมนะครับผมข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะครับจำง่ายๆเลยข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะครับผมเป็นตัวแทนของ sin cos tan นะครับผมอ่ะเราไปหาก่อนว่าอ่ะสมมติสมมุตินะครับผมสมมุติว่าเราจะหาค่าเดี๋ยวครูแบงค์เป็นสีปากกาก่อนเดี๋ยวมันจะได้ดูไม่งงกันนะครับเป็นสีปากกาอ่ะสมมุติว่าเรากำลังจะหานะครับอุ้ยนี่ก็สีแดงอ่ะเอาไหมสีดำนะครับผมอ่ะสมมุติว่าเรากำลังจะหาค่านะครับหาค่าของอะไรดีเอาหาค่า x ก็ได้นะครับผมอ่ะจะได้อ่ะค่า x ของเราเนี่ย x ก็คือมุมอะไรมุมชิดนะครับชิดอะไรเอ่ยชิดชิดกับอะไรมุมมุมที่เขาให้มาค่าที่เขาให้มาก็คือค่าสามสิบนะครับมีชิดกับอะไรเราจะไปชิดกับข้ามได้ไหมชิดกับข้ามค่าตรงข้ามตรงข้ามเนี่ยเรารู้ไหมว่ามีค่าเท่าไหร่ยังไม่รู้เพราะฉะนั้นเราตัดทิ้งไปก่อนเราเอาเฉพาะมุมที่เรารู้ค่าก่อนนะครับข้ามข้ามชิดของเราเนี่ยมันจะเป็นเป็นอะไรตึงตึงตึงอ่ะลองคิดดู นะครับผมอ่ะลองลองคิดดูมันคืออะไร นะครับ อ่ะครูแบงค์ทำเมาส์หาย อ่ะ คืออะไรข้ามชิดก็คือค่าของอะไรเอ่ยค่าของ cos นะครับ cos cos เท่าไหร่ cos มุมมุมคือเท่าไหร่ มุมก็คือหกสิบก็คือ cos หกสิบองศาเท่ากับ cos มีส่วนว่าอะไรก็คือข้ามกับชิดใช่ไหมเอ้ยชิดชิดข้ามใช่ไหมครับชิดของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ชิดของเรามีค่าเท่ากับ x ใช่ไหมส่วนด้วย ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วยตึงตึงตึง ข้ามของเรามีค่าเท่ากับสามสิบนี่ก็แค่นี้ก็พอนะครับ cos หกสิบองศา cos หกสิบองศามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก cos หกสิบองศามีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วย สอง หนึ่งส่วนสองเท่ากับ x ส่วนสามสิบนะครับ x ส่วนสามสิบ อ่ะเสร็จแล้วเราก็แก้สมการหา x มานะครับ x ของเราเนี่ยเนาะก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองอันเนี้ยสามสิบมันหารอยู่ใช่ไหมหารย้ายไปฝั่งนู้นก็กลายเป็นคูณนะครับผมอ่ะคูณกับสามสิบเนาะอ่ะตัดกัน อ่ะ นะครับผมเพราะฉะนั้น x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับสิบห้านะครับผมอ่ะใครใครที่คิดว่าครูแบงค์อธิบายเร็วไป นะครับผม สามารถใต้คอมเมนต์นะครับผมบอกว่าครูแบงค์ช้าลงหน่อยในคลิปหน้านะหนูจะได้ ทันในการทบทวน นะครับผมอ่ะ อ่ะต่อมาว่าเราหาค่า x ได้แล้วต่อมาเราหาค่าอะไร หาค่าของ หาค่าของ y นะครับจะได้ใช้หลักการเดียวกันเลยนะครับผม y ของเราอยู่ในด้านข้ามใช่ไหมครับข้ามข้ามกับฉากข้ามฉากข้ามฉากคืออะไรข้ามฉากก็คือค่าของ sin นะครับผมค่าของ sin sin เท่ากับเท่าไหร่ sin กี่องศา sin หกสิบองศานี่ไงตามโจทย์ที่เขาให้มาเลย sin หกสิบองศานะครับอ่ะ sin หกสิบองศามีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ sin คือค่าอะไรข้ามข้ามฉากข้ามก็คือ ด้านข้ามก็คือ y ด้านฉากคือด้านมีค่าเท่ากับเท่าไหร่สามสิบนะครับอ่ะ sin หกสิบองศามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูกตึงตึงตึง ตึงตึงรูทสามส่วนสองไงอ่านะครับรูทสามส่วนสองอ่า y เท่ากับสามสิบนะครับอ่าอยากได้ y ตัวเดียวเนาะอยากได้ y ตัวเดียวสามสิบมันหารอยู่กับ y ใช่ไหมอยากได้ y ตัวเดียวก็ย้ายสามสิบไปไว้ฝั่งนู้นนะครับผมย้ายสามสิบไปไว้ฝั่งนู้นเพราะฉะนั้นสามสิบหารอยู่จากหารก็เปลี่ยนไปเป็นคูณนะครับสามสิบส่วนสองอ่าตัดทอนกันอันนี้ก็เหลือสิบห้านะครับผมฉะนั้น y ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่มีค่าเท่ากับสิบห้านะครับโอ้ยทำไมครูแบงค์เขียนไม่ได้ไม่ได้เรื่องเลยนะครับลายมือไม่ดียังยังไม่ชินยังไม่ชินกับเมาส์ปากกานะครับต้องให้เวลาครูแบงค์สักนิดนึงนะครับอ่าอ่านี้มีค่าเท่ากับสิบห้านะครับส่วนด้วยอะไรรูทสามมันไม่ได้ใช่ไหมเราก็จับมาคูณกันเลยก็คือสิบห้าส่วนด้วยรูทสามจบแล้วครับแค่นี้เองอ่ะหวังว่าทุกคนก็น่าจะพอรู้เรื่องบ้างนะครับถ้าเกิดใครไม่มีตรงไหนที่ไม่เข้าใจสามารถทักแชทส่วนตัวถามครูแบงค์ได้โดยตรงนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ครูแบงค์ก็ลาไปก่อนนะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย